Tibet มหัศจรรย์แดนหลังคาโลก ใจกลางทวีปเอเชีย สูงเสียดฟ้ากว่า สามพันแปดร้อย เมตรจากระดับน้ำทะเล ครอบคลุมพื้นที่กว่า หนึ่งล้านสองแสน ตารางกิโลเมตร ในช่วงเวลาหลายร้อยปีที่ผ่านมา ที่นี่เป็นสถานที่ต้องห้ามสำหรับชาวต่างชาติ แต่ปัจจุบันนี่คือสถานที่จากคนทั่วโลกที่ต้องการมาเยือนเพื่อสัมผัสกับความมหัศจรรย์ของดินแดนแห่งนี้ลาซา เมืองที่สูงที่สุดของโลกแห่งนี้ อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล สามพันแปดร้อยห้าสิบ เมตร เนื่องจากอยู่บนพื้นที่สูง จึงทำให้ออกซิเจนที่เมืองลาซา บางเบากว่าที่กรุงเทพมาก ซึ่งอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลเพียง ห้า เมตรเท่านั้น ที่นี่เป็นเมืองศักดิ์สิทธิ์ของศาสนิกชนที่นับถือพุทธศาสนานิกายทิเบต เมืองลาซาถือเป็นหนึ่งในศูนย์กลางด้านการเมือง เศรษฐกิจ วัฒนธรรม การคมนาคม และการท่องเที่ยวที่สำคัญของทิเบต พระราชวังโปตาลา ตั้งอยู่ใจกลางเมืองลาซา เขตปกครองตนเองทิเบต โดยคำว่าโปตาลา มาจากภาษาอินเดียโบราณ หมายถึงดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ของพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร พระราชวัง ซึ่งเป็นทั้งป้อมปราการและสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ ศูนย์รวมจิตใจของชาวทิเบตแห่งนี้ ในอดีตนั้นเป็นพระราชวังของพระเจ้าทรงเซนกัมโป ผู้เป็นปฐมกษัตริย์แห่งอาณาจักรทิเบต ทรงโปรดให้สร้างขึ้นในปีคริสต์ศักราช หกร้อยสามสิบเจ็ด บนเขามาโปรี สร้างขึ้นเพื่อเป็นการต้อนรับการมาของเจ้าหญิงหวนเฉิง แห่งราชวงศ์ถัง ที่มาสมรสกับพระองค์ ซึ่งในตอนนั้นเรียกพระราชวังแห่งนี้ว่าพระราชวังแดง กลางศตวรรษที่เก้า สมัยราชวงศ์ถูโป เนื่องด้วยสงครามกลางเมือง ศึกการแย่งชิงบัลลังก์ จึงทำให้พระราชวังแห่งนี้ถูกทำลายเสียหายอย่างหนัก และถูกปล่อยทิ้งร้างยาวนานกว่า แปดร้อย ปี จนกระทั่งปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง ลอบสังเคียโซ หรือดาไลลามะองค์ที่ห้า สามารถควบคุมอำนาจเหนือทิเบตได้ทั้งหมด แล้วจัดตั้งรัฐบาลขึ้น พระองค์จึงทรงให้บูรณะพระราชวังขึ้นใหม่ เพื่อเป็นศูนย์กลางพระพุทธศาสนานิกายทิเบต และเป็นที่บริหารงานของคณะรัฐบาล แล้วตั้งชื่อว่าพระราชวังโปตาลา องค์ดาไลลามะทรงมีพระบัญชาให้สร้างวังในลักษณะของวังซ้อนวัง พระราชวังวงนอกเรียกว่าวังขาว เป็นสถานที่ซึ่งองค์ดาไลลามะใช้ทรงงานดูแลบริหารบ้านเมืองและพระศาสนา พระราชวังชั้นในเรียกว่าวังแดง ได้ชื่อตามผนังที่ทาสีแดง วังแดงสร้างภายหลังวังขาวเกือบห้าสิบปี เป็นที่ประดิษฐานองค์สถูปของดาไลลามะ มีพระพุทธรูปองค์น้อยใหญ่นับหมื่นองค์ คัมภีร์พระไตรปิฎกจำนวนมาก และเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา หลังจากเหตุการณ์ทิเบต Uprising ดาไลลามะองค์ที่สิบสี่ เสด็จลี้ภัยไปอินเดีย พระราชวังโปตาลาก็ตกอยู่ภายใต้ความดูแลของทางการจีน และเริ่มเปิดให้บุคคลภายนอกเข้าเยี่ยมชม ได้ตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ อีกทั้งยังทุ่มเงินเพื่อบูรณะซ่อมแซมพระราชวังโปตาลา และหลังจากนั้นพระราชวังโปตาลาก็ได้รับการขึ้นทะเบียนจากยูเนสโกให้เป็นมรดกโลกในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด แต่พระราชวังโปตาลาภายใต้การปกครองของรัฐบาลจีนนั้น กลับเป็นได้เพียงพิพิธภัณฑ์ขนาดใหญ่ที่ไร้จิตวิญญาณของชาวทิเบต และคลาคล่ำไปด้วยนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกเท่านั้น วัดโจคัง วัดโจคัง หรือภาษาจีนเรียกวัดต้าเจ้าซื่อ อยู่ใจกลางเมืองลาซา เป็นวัดที่ถือว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจ และศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของชาวทิเบต สร้างในสมัยของกษัตริย์ซองเซนคัมโป ในปีคริสต์ศักราช หกร้อยสี่สิบเจ็ด สร้างขึ้นเพื่อระลึกในวันที่องค์หญิงเหวินเฉิง ทรงสมรสกับพระองค์ และเพื่อเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปโจโวริมโปเช ที่องค์หญิงเหวินเฉิง ซึ่งอัญเชิญจากนครฉางอาน ราชธานีแห่งราชวงศ์ถัง มาสู่ดินแดนทิเบต ศิลปะการก่อสร้างมีจุดเด่นตรงที่นำเอาศิลปะของสี่ชาติมาผสมกัน คือ ทิเบต จีน เนปาล และอินเดีย ตัวอารามโจคัง ถูกสร้างขึ้นตามความเชื่อเรื่องไตรภูมิหรือตรีกาย หลังคาวัดมีรูปปั้นสัญลักษณ์ พระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เป็นรูปธรรมจักรและกวางสองตัว นอนหมอบหันหน้าเข้าหาธรรมจักร หุ้มด้วยทองคำแท้ ส่วนหลังคาวัดโจคังก็ประดับด้วยทองคำ การไหว้แบบทิเบต หรือการกราบแบบอัสดางคประดิษฐ์ ซึ่งเป็นการแสดงความเคารพ โดยวิธีนอนไหว้เหยียดมือและเท้าออกไปจนสุด ให้อวัยวะทั้งแปดตำแหน่งจรดพื้น คือหน้าผาก ฝ่ามือทั้งสอง หน้าอก เข่าทั้งสอง และปลายเท้าทั้งสอง เป็นการสักการะอย่างสูงสุดต่อพระรัตนตรัย ชาวทิเบตมีความเชื่อกันว่าจะต้องกราบไหว้ในแบบอัสดางคประดิษฐ์ครบ หนึ่งแสน ครั้ง บนเส้นทางจาริกแสวงบุญไปยังนครลาซา ขณะที่นักบวชนิกายทิเบตหลายรูป จะเดินทางไปยังเจดีย์พุทธคยาประเทศอินเดีย เพื่อกราบไหว้สถานที่ตรัสรู้ให้ได้ หนึ่งแสน ครั้งเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นศาสนาพุทธนิกายอะไรก็ตาม ล้วนอยู่ที่ใจและจริตเป็นใหญ่ ว่าจะศรัทธา ปฏิบัติได้และเข้าถึงมากน้อยเพียงใด ความคิดและการลงมือทำด้วยศรัทธาเท่านั้น ปาฏิหาริย์จึงจะบังเกิด วัดโจคัง ถูกผนึกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของมรดกโลกในนามกลุ่มโบราณสถานพระราชวังโปตาลา ในปีคริสต์ศักราช สองพัน ตำหนักนอบุลินคา หรืออีกชื่อตำหนักสวนอัญมณี พระราชวังฤดูร้อนของดาไลลามะ สร้างขึ้นเมื่อปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ ในสมัยดาไลลามะองค์ที่เจ็ด เป็นสวนขนาดใหญ่ กว้างประมาณ สามจุดหก ตารางกิโลเมตร จุดประสงค์คือเพื่อเป็นที่พักฟื้นของดาไลลามะ แต่ต่อมามีการขยายเพิ่มเติมเพื่อใช้เป็นที่บริหารของคณะรัฐบาล และถูกเรียกว่าพระราชวังฤดูร้อน โครงสร้างทางสถาปัตยกรรมที่สำคัญของหมู่มวลพระตำหนักได้แก่ ตำหนักเกรงซังพาเรต ตั้งชื่อตามพระนามของดาไลลามะองค์ที่เจ็ด เกรงซังเกียตโซ ภายในมีบัลลังก์ของดาไลลามะ ห้องพระ ห้องนอน ห้องพักผ่อน เป็นสถานที่ทรงงาน รวมทั้งพบปะกับคณะสงฆ์และฆราวาส พระราชวังนี้เปิดให้เข้าชมเฉพาะโถงรับแขกเท่านั้น ตำหนักคำซัมซินนอน เป็นหอไม้แบบจีน มีการเสริมแต่งให้เป็นที่ประทับของดาไลลามะ สำหรับชมการแสดงอุปรากร หรือการแสดงงิ้วแบบทิเบต ที่ลานด้านหน้าในงานเทศกาลโชตัน ดานังมินเจอร์พาเลซ เป็นพระตำหนักที่ใหญ่และสวยงามที่สุดในนอบูลิงคา เป็นพระตำหนักขององค์ดาไลลามะที่ สิบสี่ หรือองค์ปัจจุบัน เป็นพระตำหนักสองชั้น ที่ภายในมีห้องกว่า สามสิบ ห้อง คนทิเบตเรียกที่นี่อย่างง่ายๆว่า พระตำหนักใหม่ตำหนักตูซิ่ง เป็นพระตำหนักที่อยู่ใกล้สระน้ำ และยังเป็นที่เก็บพระพุทธรูป และเพื่อเป็นห้องสมุดของดาไลลามะ และยังมีตำหนักกลางน้ำ เป็นที่เก็บเครื่องไม้เครื่องมือในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนา ปัจจุบันพระราชวังแห่งนี้ได้เปิดเป็นสวนสาธารณะ เป็นที่พักผ่อนของประชาชน และถูกผนึกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของมรดกโลกในนามกลุ่มโบราณสถานพระราชวังโปตาลา ในปีคริสต์ศักราช สองพันหนึ่ง ทะเลสาบยงโชยำดก ห่างจากตัวเมืองลาซาไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตร จะพบกับทะเลสาบขนาดใหญ่ แถบเชิงเขาหิมาลัย พื้นน้ำอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ สี่พันสี่ร้อย เมตร มีเนื้อที่ประมาณ หกร้อยสามสิบแปด ตารางกิโลเมตร มีความยาวกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตร ยำดก เป็นภาษาทิเบต แปลว่ามรกต ตามลักษณะสีของน้ำในทะเลสาบ ทะเลสาบยงโชยำดก ถือเป็นทะเลสาบที่ศักดิ์สิทธิ์หนึ่งในสามในความเชื่อของชาวทิเบต เนื่องด้วยตัวทะเลสาบยงโชยำดกนั้น ลดเลี้ยวเคี้ยวคด ความลึกไม่เท่ากัน จึงสร้างบรรยากาศอันหลากหลายในแต่ละฤดูกาล เพิ่มความลึกลับตามความเชื่อของชาวทิเบตเป็นอย่างมากการพบปะกับชาวทิเบตนั้น เขาจะเอาผ้าแพรสีขาวสำหรับพันคอ ภาษาทิเบตเรียกว่าคตะ พาดบนแขนที่ยื่นออกไป และต่างคนต่างก็มอบผ้าแพรสีขาวเป็นที่ระลึกซึ่งกันและกัน ทางรถไฟชิงจ้า หรือทางรถไฟสายชิงไห่ทิเบต มีประวัติยาวนานถึงครึ่งศตวรรษ ทางรถไฟผ่านที่ราบสูงที่สูงที่สุดของโลก วันนี้ทางรถไฟที่ยาวกว่า หนึ่งพันเก้าร้อย กิโลเมตร ได้พาดผ่านหลังคาโลก เส้นเริ่มต้นของรถไฟสายนี้ เริ่มจากเมืองซีหนิง เมืองเอกของมณฑลชิงไห่ ปลายทางเมืองลาซา เมืองเอกของเขตปกครองตนเองทิเบต บนเส้นทางมีสถานีรถไฟสูงที่สุดในโลก คือถังกูลาซาน จุดสูงสุดที่ทางรถไฟสายนี้สูงจากระดับน้ำทะเล ห้าพันเจ็ดสิบสอง เมตร ทางรถไฟแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นทางรถไฟที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์ทิเบต ดินแดนที่ไม่เคยมีรถไฟไปถึง ทางรถไฟผ่านที่ราบสูงอากาศหนาวเย็น พื้นดิน น้ำแข็ง สู่จุดหมายปลายทางที่ลาซา นำความอุดมสมบูรณ์และความหวังมาสู่ดินแดนแห่งนี้ ที่จริงแล้ว ดินแดนแห่งนี้ยังมีสิ่งที่ลึกลับอีกมากมาย ที่จะต้องศึกษาเรียนรู้และสัมผัสได้ด้วยตนเอง แม้ว่าเหตุการณ์ทางการเมืองของทิเบต จะทำให้หลายๆอย่างเปลี่ยนไป แต่ชาวทิเบตยังยึดมั่นในขนบธรรมเนียมประเพณีอันโบราณอย่างเคร่งครัดสืบต่อไป
ออกไปด้วยกันไหมโลกมันสวยเหลือเกินอยากให้ไปเดินเดินเล่นด้วยกัน ใต้ท้องฟ้าที่กว้างไกลมีอีกหลายที่ให้ไปค้นหามัน ออกไปด้วยกันไหมโลกมันใหญ่เหลือเกินอย่ามัวแต่ช้าเวลามันหมุนไปทุกวัน ปล่อยเอาไว้
วางแผนการเดินทางโดย
เรื่องที่หนักหยุดและพักบ้างเป็นไรเปิดใจและไปด้วยกันโลกของเราช่างสวยงาม
Elegance Travel
ลองไปสัมผัสดู